ChampJudPai Everybody ChampJudPai
สวัสดีค่ะวิววิโกกินแป้งกินหวานแล้วก็อ้วน เนื้อสัตว์ยิ่งกินยิ่งอ้วน วีแกนไม่ทานเนื้อเลยก็ตายไวโอ้โห หัวจะปวดค่ะเพื่อนๆวิวเนี่ยบอกเลยว่าลองมาหมดแล้วทุกวิธีการคุมอาหารเนี่ยทั้งแบบนักกีฬานางงามนางแบบ สรุปทานแบบไหน สายเขียวดีที่สุดค่ะ เอ๊ะ แล้วมันกินยังไง วันนี้วิววิโก้จัดไป ล่าสุดมีข่าวอินฟลูสายวีแกนจากรัสเซียเสียชีวิตวัยเพียง สามสิบเก้า ปี เพราะขาดสารอาหารขั้นรุนแรง เพราะกินแต่อาหารดิบที่ยังไม่ได้ปรุงสุก ดื่มแต่น้ำผลไม้แทนน้ำเปล่า และพักหลังซัดแต่ทุเรียนแล้วก็ขนุนค่ะ ซึ่งนักโภชนาการสายกีฬาก็บอกแล้วค่ะว่าไม่ทานเนื้อสัตว์คือดี แต่คนต้องการดื่มน้ำสะอาดและพลังงานจากข้าว แป้งถ้าไม่ทานแป้งเลย ข่าวที่ออกมาไม่น่าแปลกใจ และอย่าสับสนว่าการไม่ทานเนื้อสัตว์ทำให้ตายไว แต่ สามสิบหก ปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะ แชมป์เพาะกายโลกของไทย ตูนประกาศิตพิสูจน์แล้วค่ะว่าไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ล่ำได้ ช็อตเด็ดของตูนนั่นก็คือไม่กินเนื้อสัตว์มาสิบปี เพราะเนื้อสัตว์มันย่อยยากค่ะ การไม่ทานเนื้อสัตว์ทำให้ตูนเนี่ยกินได้อย่างอิสระ หิวก่อกิน อิ่มก่อพอ พวกที่เครียดคำนวณหนูนี่นั่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะหรือทานข้าววันละมื้อ ส่วนใหญ่น้ำหนักเกินแล้วหน้าจะไม่สดใส ซึ่งตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องเป็นวีแกนไม่ทานเนื้อสัตว์เลย มาเป็นสายเขียว plant based ทานได้หมด แต่เน้นอาหารจากข้าว ผัก ผลไม้ น้ำเปล่า แป้ง เป็นหลักค่ะ จะทานเนื้อก็ได้แค่มื้อหนึ่งอย่าเกิน สี่ ช้อนโต๊ะ จำง่ายๆค่ะ สี่ ภาษาจีนคือซี่ ซี่แปลว่าตาย เราฆ่าสัตว์ตาย เรากินเขา เราตายไวขึ้น ดังนั้นมื้อหนึ่งอย่าเกินสี่คำ ความลับที่หลายคนไม่ทราบนั่นก็คือ หุ่นดีมาจากการกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การออกกำลังกายมีผลแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับวิว ทานให้ครบ ห้า หมู่ เน้นแป้ง เลี่ยงเนื้อสัตว์ โดยเช้ากับเย็นจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลย เที่ยงก็ทานเต็มที่ไม่เกิน สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ เอาง่ายๆค่ะ วิวกับพี่แชมป์เนี่ยสั่งกระเพรามา หนึ่ง จาน บวกข้าวเปล่า หนึ่ง จาน แบ่งเนื้อกันก็คือพี่แชมป์เนี่ยรับไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สั่งทุกอย่างหวานปกติคือเคล็ดลับทำให้วิวเนี่ยตอนนี้อายุ สามสิบสอง ดูดีกว่าตอนรับมงกุฎอายุ สิบแปด Miss Thailand World อีกค่ะ อายุเนี่ยไม่เกี่ยวเลย อ่ะ แอบให้ดู สิบ รูปของกินที่วิวเนี่ยทานล่าสุดมีอะไรบ้าง ที่มาของหุ่นสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนัก ห้าสิบ ค่ะ
จัดไป
อยากดูไลฟ์สไตล์ยิ่งกินยิ่งรวย and สวยได้ที่ SociaL Instagram แล้วก็ TikTok ของ วิว พงชนกค่ะ และพรุ่งนี้มาเจอกันที่ YouTube ช่อง ChampJudPai กินข้าวเยอะๆ กันเถิดชาวไทย วันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ